แม่ค้าครับเห็ดปวกนี่ขายจานยังไงครับ
จานร้อยเดียวจ้ะ
จานละร้อยเนาะไอ้ผมจานหนึ่งด้วยครับ อันนี้เห็ดปวกยังซื้อมาไงนะ
เห็ดปวกดำจ้ะ
เห็ดปวกดำเนาะออกเนาะบ้านเจ้าเนาะ
แม่น
เอาจานหนึ่งครับ ได้กินแล้วพี่น้องปีนี้เห็ดปวกหม้อแรกเลย จานละร้อยบาทครับเห็ดปวกนะ
หกร้อยจ้ะ
โลละหกร้อยเนาะ เอาเอาจานหนึ่งซื้อก่อนครับมื้อนี้นะเอาเงินนี่ครับแม่ค้า
แกงละคืนในพวกมากินแซ่บ
แซ่บบ่แกสุกินดีกว่าสิข้ามไปกินน้ำมันนะ
ได้ได้
เจ้าอยู่บ้านใดเจ้าอยู่บ้านใด
อยู่บ่อยู่อ่าท่าแขกอะไร
ถ้าแขกเนาะ สุดยอดบรรยากาศครับพี่น้องบ่อนนี้ครับแนวกินเต็มเลยพี่น้องมื้อนี้ของขายกันหลายคนมาย่างเลาะซื้อหาแนวกินกันแห้งหลายพี่น้อง บรรยากาศสุดยอด เช้านี้ครับ ดอกกระเจียวแมงกุจีแมงกีนูน กบไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย แนวกินวันนี้คักขนาดเลย โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องบรรยากาศนะ เขียดน้อยครับมกกินแซ่บครับแล้วก็มี ทั้งปลาซิวแล้วก็มีกุ้งเต้นครับพี่น้องร้านนี้นะ กุ้งเต้นครับ โคตรหลายเลยพี่น้องอาหารธรรมชาติครับ โอ้เอียนพี่น้องมีอยู่สองตัวครับ พอดีต้มเลยพี่น้องเอ้ยสามวะ มันตัวน้อยไม่เห็นเนาะ <laughs> พี่น้องครับ กุ้งสดครับกุ้งสด อันนั้นเป็นหอยกี้พี่น้องเพิ่นปอกเปลือกแล้วครับ กระติบข้าวสวยครับ ลายงามๆพี่น้องแปดสิบบาทร้อยซาว มื้อนี้อากาศดีครับพี่น้องบ่ฮ้อนครับลมกำลังดีเลย แมงกีนูนจะหลายครับพี่น้อง ครับอาหารธรรมชาติครับ เครื่องไตก็มีครับพวกแมงจีนายแมงมันนะครับ หน่อสารครับร้านนี้ครับ หน่อสารผักคะหน่อไม้เลี้ยงน้องครับพี่น้อง คนหลายขนาดเลยครับ ทางขวามือก็จะเป็นร้านขายพวกเครื่องแกงเห็ดครับ มีทั้งเห็ดกระด้างเห็ดเพืองแล้วก็มีเห็ดขาวครับ หน่อไม้ก็ได้หลายพี่น้องเอ้ยแหนงมันนะ ยามฮ้อนนี่กินแกงแหนงหน่อไม้นี่แซ่บเลยครับ สุดยอดบรรยากาศครับอาหารธรรมชาติอาหารสดครับ ผักหวานป่าเครื่องแกงเห็ดครับ หอยขัวหน่อสารร้านนี้นะ อย่างเราก็ต้องครับนี่คือสุดยอดบรรยากาศยามเช้าตลาดนัดไทยลาว บ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมใครจะมาเลาะมาหากินอาหารธรรมชาติกะมาในกันได้มีทุกเสาร์วันอังคารเด้อครับพี่น้องเบิ่งสาวลาวเมืองท่าแขก เอากระติบข้าวมาวางขายมีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง
แต่ว่า
ขายอยู่ริมโขงเลยครับ
เจ้าสาวพัน มาแต่ว่ากับแรก
จุดนี้จะให้ชาวลาวเพิ่นขึ้นมาขายอาหารได้ตั้งแต่เวลาแปดโมงเป็นต้นไปครับพี่น้อง กระปูนาเนาะครับเนาะอันนี้
ปูแดง
โอ้กระปูแดงว่าอันนี้
เด้ปูนา
โอ้ครับกระปูแดงยังมีขายอยู่ ช่วงนี้คือซื้อไข่เนาะครับเนาะ
มีไข่
ครับกระปูแดงตัวเหนียวพี่น้องแล้วก็มีกบนาครับตัวบ่ใหญ่ไหมนี่
กองหาพันได้บ้างมะขามก็เป็ด
เขียดน้อยแมงกุจีครับพี่น้อง
กิโลกว่า
แมงกุจีละหลายครับ แมงจีนายพี่น้อง
เก้าบาท
สามบาทต่อจานหนึ่ง อันนี้แมงกุจีเหรอครับเนาะ
โดย
โอ้พี่น้องไอ้คนหลายขนาดนี้นะ สุดยอดบรรยากาศยามเช้าครับที่ริมโขง บ้านหนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ คนเต็มริมโขงเลยครับ ร้านขายหน่อสารแล้วก็ ยอดอ้อยครับพี่น้องนี่ครับนี่ไปแกงกินครับ ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ปลาแห้งครับปลาแห้ง ปลาแห้งอันนี้หวายครับพี่น้องนี่ มีแต่แซ่บๆพี่น้องเลยหวายหน่อสาร ครับ มะเพชรครับกระด้งกระเบียนแล้วก็แมงกิโลไข่มดแดงครับร้านนี้นะ แมงกิโลเริ่มมีขายแล้วครับไข่มดแดงก็งามๆพี่น้องเลยพอดีก้อยเลย แมงแคงคอพี่น้องหลายขนาดเลยนี่ ปิ้งตำเจียวกินแซ่บครับแมงแคงกันนะ หลายขนาดแม่นี่ แมงแคง แล้วก็พวก นี่ครับแมลงรวมครับพี่น้อง แมลงแม่เป้งไข่มดแดงครับ
เต้
ครับ คักไร้บรรยากาศวันนี้พี่น้องอาหารธรรมชาติไข่มดแดงจะมีขายให้เก่าอยู่ครับที่ริมโขงบ้านนาดเด้อครับพี่น้องตลาดนัดไทยลาวครับ สาวเรากำลังตั้งร้านขายเครื่องครับพี่น้องทั้งไข่มดแดงแล้วก็แมลงแม่แม่เป้งครับ โอ้ได้หลายเนาะครับเนาะอาหารเนาะ <laughs> ครับ นี่เป็นร้านขายกระปูแดงกระปูหน้าพี่น้องร้านขายกระปูหน้านี่ครับ ขายเป็นไม้เป็นปิ้งเลยครับพี่น้อง ทั้งกระปูทั้งปลาแล้วก็พวกถั่วดินแล้วก็มีเกาลัดมากนาวครับพี่น้อง แนวกินโคตรหลายเลยครับมื้อนี้คนมาหาเลาะซื้อแนวกินที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดโคตรหลายเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพุ่นนะ หลายก็ฮอดแนวกินพี่น้องคนนะหลายแห้งครับพี่น้อง วันนี้ครับผม Mekong on tour พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาว ริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวเพื่อจะเปิดให้พ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งลาวข้ามมาขายได้ ทุกเช้าวันอังคารพี่น้องอยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณสามสิบกิโลเมตรออกมาทางอำเภอธาตุพนมครับ นี่ครับพี่น้องแนวกินครับไข่มดแดงแมงกุจีกระปูนา เขียดแมงจีนายครับพี่น้องแมงกิโลก็มีขายครับ โอ้เห็ดออกเลยพี่น้องเห็ดปวกกันนะนะ เห็ดปวกมีขายเลยครับที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดครับ เห็ดปวกมาแล้วครับ ดอกเคนาดอกกระเจียวไข่มดแดงครับร้านนี้ครับ สุดยอดบรรยากาศอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ครับนะ แนวกินไม่ได้แนวแซ่บๆครับ ไข่มดแดงแมงกุจี ดอกกระเจียวครับพี่น้อง หมากฟัก กระติบข้าวครับ ร้านขายเมนูปลาครับมีทั้งปลากระเดิด แล้วก็มี ปลานิลครับร้านนี้ครับ
พักนี้ปลาสลิดทอดก็เป็นแต่เนื้อล่ะ
เขียดน้อยครับ
ฮัลโหล
นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับอาหารการกินก็เริ่มเปลี่ยนไปตามฤดูกาลแล้วครับ จากไข่มดแดงกำลังย่างเข้าสู่ช่วงฤดูกาลกินดอกกระเจียวแมงกินนูนแล้วก็จะมีเห็ดปวกเริ่มมีขายแล้วครับพี่น้อง ผักสดครับจะมีหมากถั่วแล้วก็มีผักตำลึงแล้วก็มีพวกหว่านพี่น้อง หมากนาวหมากฟัก เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้ของกินนี่บ่พอคนซื้อพี่น้องคนมาเลาะหาแนวกินหลายขนาดเลย ทางซ้ายมือก็มีแนวแซ่บๆพี่น้องทั้งกอยแล้วก็มีดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียวหลายๆพี่น้องเอ้ยกอยแล้วก็มีขี้เหล็กต้ม มากล้วยสุกไข่มดแดงข้างหน้านะแล้วก็มีแมงกีนูนแมงกุจีโคตรหลายเลยครับ อันนี้มาอย่างครับอันนี้นะ
มะเข็มจ้า
รสชาติเป็นไงครับอันนี้
หวานจ้า
อ๋อมาเค็มเนาะ ผลไม้ธรรมชาติพี่น้อง เขียด ปลาปาก ร้านขายเห็ดปวกพี่น้องเป็นขายโลละหกร้อยบาทครับ ดอกบางใหญ่เลยพี่น้อง เมษายนมีเห็ดปวกกินแล้วครับที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านนาตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับ
กิโลละหกร้อย
โลละหกร้อยบาทเห็ดปวกนะดอกเทียนางามๆพี่น้องเลย ปูนา ไข่มดแดงแมงกุจีครับพี่น้องบรรยากาศคักขนาดเลย สุดยอดพี่น้องเลย วันนี้คนหลายขนาดครับ จานละสามบาทครับพี่น้องแมงกุจีแมงกีนูนนะ แม่ค้าไข่มดแดงในขายยังไงก็ เอาเนี่ยซองกองเด้อ ไข่มดแดงพี่น้อง
เรากระเทียมมันไว้
แมงกุจีอันนี้สุกกันเนาะแมงกุจีเนาะ โดย แมงขนุนแมงกุจีพี่น้อง เอาซองกองนี้เด้อแม่ค้าเด้อ กองละห้าสิบบาทครับไข่มดแดงครับ ซื้อไปก้อยกินพี่น้อง กระปูก็งามๆพี่น้องเขียดก็มีครับ
ปูพวงเท่าไหร่
กระปูซาบาทเนาะไอ้เนาะพี่น้องนี่ กระปูนาครับพวงละซาบาท ปีนึงตำเจียวกินแซ่บครับ ถ้าไม่ค้างเงิน มีปะ มีอยู่เนาะเงินหลายเยอะ <laughs> เก้าร้อยพันหนึ่งก็ได้ <laughs> พี่น้อง แม่ค้ามาจากเมืองตะแคกขายไข่มดแดงกับแมงกีดูนแมงกุจีครับ โอ้บรรยากาศคักหลายพี่น้องนี่ นี่เป็นหอยกี้เหรอครับเนาะ หอยกี้พี่น้อง ปลามัดปลาอีดปลาซิวครับ หลายขนาด นี่คือสุดยอดบรรยากาศตลาดนัดของป่าแนวแซ่บอาหารตามฤดูกาล ที่น่ามาเที่ยวมาหากินอาหารบ้านๆครับ ไข่มดแดงดอกกระเจียวครับพี่น้องร้านนี้นะคักหลายบรรยากาศ เห็ดปวกมีขายแล้วครับเห็ดปวกดำพี่น้องจานละร้อยบาทครับ ที่ฝั่งลาวในฝนตกพี่น้องช่วงนี้เห็ดก็เลยบอกกันได้พี่น้องนี่ ทั้งเห็ดปวกเห็ดผึ้งก็เริ่มมีขายแล้วครับตามตลาดนัดนะ ปลาเสื่อมร้านนี้ครับแล้วก็มีพวก แมงจีนายแมงจีนูนครับ มีแต่แซ่บๆพี่น้องเลย แม่ค้ามักตาลนี่ขายถุงยังไงแม่ค้า ห้าสิบบาทเนาะ เอาอันหนึ่งเลยแม่ค้าเด้อเอาข้างใน เอาตัวนี้เลยก็ได้นี่ เอาตัวนี้ละห้าสิบบาท อันนี้มาอะโวคาโดวะ โอ้บ้านเจ้าขายเนาะ มักตาลพี่น้องอันนี้แม่ค้านี่ ห้าสิบบาท เมนูคลายร้อนครับที่ตลาดนัดบ้านหนาดพี่น้อง มักตาล แนวกินอาหารมื้อนี้ครับได้ทั้งมักตาลแล้วก็ไข่มดแดงแล้วก็เห็ดปวกครับอาหารแซ่บของป่าธรรมชาติในช่วงหน้าร้อนย่างเข้าสู่สงกรานต์ไผที่หยุดยาวมาที่นครพนมช่วงสงกรานต์นี่พี่น้องมาหาลอกกินอาหารธรรมชาติได้ที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านหนาดนี่พี่น้องมีทุกเสาร์วันอังคารครับ